Remember when you wanted me, when I could see the light in.
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในรายการพี่ชวนเที่ยวน้องชวนทำอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันดีคะ
วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยกันค่ะ
เค้กกล้วยค่ะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบค่ะ อันดับแรกเลยก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้า แต่ว่าจริงๆเราก็จะไม่ใช้เยอะขนาดนี้นะคะ เราใช้แค่ประมาณ2ลูกเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ มีเนยเค็ม นมข้นจืด น้ำตาลค่ะไข่ไก่2ฟองค่ะ แล้วก็เกลือเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ตัวเครื่องปั่นนะคะ ตัวนี้จะไว้สำหรับตัวบดกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีกระมังแล้วก็ตะกร้อที่ใช้สำหรับตี และสุดท้ายคือหม้อนึ่งค่ะ
โอเค เรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ปั่นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ และสุดท้ายก็คือผงฟูนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะนำน้ำตาลกับนมข้นจืดนะคะ มารวมกัน แล้วก็ใช้ตะกร้อนะคะ ตีผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะหลังจากที่นมข้นจืดนะคะ กับน้ำตาลนะคะ คนจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมนะคะ ไข่ไก่2ฟองลงไปค่ะ แล้วก็ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะทำการตีนะคะ จนขึ้นฟูค่ะ ใช้เวลาประมาณ3นาทีนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตีครบ3นาทีแล้วนะคะ เราก็เติมตัวกล้วยบดของเรานะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งนะคะ ที่เราร่อนไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปในหม้อ หลังจากที่เราได้แป้งมาแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งกล้วยของเราค่ะ ใส่ลงไปในถุง เพื่อที่จะทำการบีบลงแม่พิมพ์ได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค หลังจากที่เราใส่แม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนึ่งนะคะ 10 นาทีค่ะ แล้วเราก็ได้ขนมเค้กกล้วยน้ำว้าออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่าทาน แล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็นำสูตรของเรานะคะ ไปลองทำลองชิมกันได้ค่ะที่บ้านเลยค่ะทำเองง่ายๆ วัตถุดิบก็หาได้ในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็หาได้ในห้องครัวของเราเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการพี่ชวนเที่ยวน้องชวนทำนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวหรือไปทำอะไรที่ไหนนะคะ ก็คอยติดตามพวกเราได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย